EP นี้เราจะมาเปรียบเทียบในส่วนของตัว Vlookup Xlookup แล้วก็ Index Match ให้ดูว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงเดี๋ยวใช้ตัวเดิมในการทำเป็นตัวอย่าง อย่างตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เป็นตัว Vlookup เดี๋ยวเริ่มทำให้ใหม่ Vlookup ตัวนี้เป็น Xlookup ส่วนตัวนี้เป็น Index Match นะโอเค อันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ดู EP อื่นๆ ก็จะได้ทำตามได้เลยกับ Vlookup Xlookup แล้วก็ Index Match ทีนี้เดี๋ยวช่วงท้ายๆก็จะมาอธิบายความแตกต่างว่ามันแตกต่างอะไรกันยังไงทั้ง 3 ตัว มาเริ่มก่อน ตัวแรกเนี่ยอาจารย์ทำเป็น if error ค้างไว้เพื่อจะได้เห็นแบบความแตกต่างของข้อมูล ทีนี้ตัว Vlookup เนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็น Vlookup แล้วต้องการหานามสกุลโดย based on จากรหัสพนักงาน เราก็พิมพ์ไปเลยเนาะว่าเฮ้ย Vlookup Vlookup แล้วเรามีฐานข้อมูลที่ชื่อว่า master emp list อยู่อีกชีตหนึ่ง ตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะพิมพ์ looking value เราหาจากอะไรหาจากรหัสพนักงาน หรือใครถนัดเนาะใครถนัดที่ใช้ตัวfx ด้านบน อันเนี้ยจะได้เห็นตัว argument มันมากขึ้นในที่กล่อง fx ด้านบน จะมีแท็บ formula bar อยู่ข้างๆกันมีกล่อง fx ตรงนี้ คลิกได้เลยพอคลิกกล่อง fx ตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นตัว argument ให้ ในส่วนของ lookup lookup value เรามองหาอะไร เรามองหาในส่วนของรหัสพนักงานเพื่อที่จะเอามาแสดงเป็นนามสกุล จากนั้น table array คือตัวที่เป็นฐานข้อมูลของตัวที่เราอยู่ อย่างเช่นตัว array ตรงนี้ ถ้าเป็น Vlookup เนี่ย เราจะเลือกข้อมูลทั้งหมด เพราะว่าเราต้องการที่จะบอกว่าคอลัมน์ไหนคือตัวที่เราต้องการ แล้วก็คลิกเลือกทั้งหมดเลย คลิกเลือกทั้งหมด จากนั้นตัว column index column index เนี่ย สิ่งที่เราต้องการคืออะไรคะ last name column index last name คือลำดับที่เท่าไหร่หนึ่งสอง column index คือลำดับที่สองเพราะว่า Vlookup คือ vertical การหาแบบแนวตั้งเนาะใส่เป็นเลขสองไป range lookup range lookup ตัวนี้ก็คือเราใส่เป็นเลขศูนย์หรือว่าเป็น false ก็ได้ ใครถนัดอะไรก็ใส่ได้เหมือนกันอาจารย์ถนัดใส่เป็น false เขียนผิดอีกแล้ว นี่ก็คลิกโอเค ลากออกมา ทีนี้นี่คือตัว Vlookup นี่คือ Vlookup ที่เราใช้ ID มาเป็นตัว lookup และ ID เนี่ยจะอยู่คอลัมน์แรก ทำไมถึงอยู่คอลัมน์แรก อย่างที่บอกตัว Vlookup เขาอะค่ะ เขาจะหาข้อมูลแบบแนวตั้ง ซึ่งพอหาข้อมูลแบบแนวตั้งเนี่ย เขาจะหานับจากคอลัมน์ 1 2 3 4 5 และจะต้องหาจากฝั่งขวามือเป็นหลัก หาฝั่งจากขวามือเป็นหลัก โดยที่นับจากตัว ID ที่เราหา จากนั้นค่ะ เรามาลองดูในส่วนของตัว Xlookup กัน ตัว Xlookup เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย Xlookup คือตัวหลักจะอยู่ไหนก็ได้ สามารถที่จะมองได้ซ้ายขวาเลย ไม่จำเป็นจะต้องจำกัดอยู่แค่ฝั่งขวามืออย่างเดียว ถ้าสมมุติว่าเราเอา ID เนี่ยมาอยู่ที่คอลัมน์ E ฝั่งเนี้ยเขาก็จะมองหาเจอ ฝั่งซ้ายเขาก็จะหาเจออ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำให้ดู สมมุติว่า อาจารย์ตัดขออนุญาต copy แบบ cut แล้วก็มา insert cell อยู่ที่ email insert cell อ่ะทีนี้ ID ที่อาจารย์ต้องการให้เป็นตัวหลักในการหาเนี่ย จะอยู่คอลัมน์ D แล้ว กลับมาที่ตัว lookup เราจะเห็นเฮ้ย Vlookup ไม่มีแล้ว เพราะว่าหาข้อมูลไม่เจอ ตัวที่ใส่ if error ใส่เข้าไปก็หาไม่เจอแล้วเหมือนกัน เพราะว่านางจะมองได้แค่เฉพาะฝั่งนี้เท่านั้น โอเค มาดู Xlookup กันค่ะ Xlookup Xlookup ไปที่ fx เขาต้องการหาอะไรบ้าง 1 lookup value ข้อมูลที่ต้องการหาจะมีแน่นอนเราหาจากรหัสพนักงาน ID lookup array lookup array คือตัว ID แหล่งข้อมูลของ ID ที่เราต้องการหา จะอยู่ที่หน้า master emp แล้วก็เราต้องมาเลือกตัว ID ของทั้งหมดเนาะเลือกของ ID ทั้งหมด ความแตกต่างของตัว Vlookup เมื่อจาก Vlookup เมื่อสักครู่เนี่ย เราจะเห็นว่าเฮ้ย Vlookup เราคลุมหมดเลยนะ เพื่อที่เราจะได้นับคอลัมน์ถูกไหมแต่ตัว Xlookup เขาไม่ต้องนับคอลัมน์ค่ะ เขาไม่ต้องนับบอกว่าเขาจะอยู่ที่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ คุณแค่คลุมข้อมูลของตัวที่คุณต้องการมองหา ก็คือรหัสตัวนั้นอะข้อมูลทั้งหมดคลุมไว้เลย เดี๋ยวฉันไปหาเอง ทีนี้ มาที่ return array return array เนี่ยคำว่า array ก็คือพื้นที่ข้อมูลที่ต้องการหา คุณต้องการแสดงค่าอะไรกลับไปที่หน้า lookup ที่คุณต้องการ ตัวเนี้ยเราบอกว่าเราต้องการหาตัว department หรือว่า dept ดังนั้นเรากลับมาที่ master emp ของเรา และมาคลุมในส่วนของตัวที่เป็น department หรือว่า dept ทั้งหมด เดี๋ยวเขาไป matching กันเองเดี๋ยวเขาไป matching กัน จากนั้น ตัวเนี้ยมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนึง ชอบมาก เพราะว่ามันเป็นตัวบอกว่า เฮ้ย ถ้าฉันหาไม่เจอ if not found จะให้ทำอะไรต่อ จะให้แสดงข้อมูลอะไร อันนี้สามารถใช้เป็นคำว่าไม่พบข้อมูลไม่พบข้อมูล จากนั้น match mode ตัวนี้ก็คือจะเป็นการแทนตัวเลขคล้ายๆกับ true กับ false เราใช้วิธีการ lookup แน่นอนเราต้องการเอาค่าจริงๆขึ้นมา ดังนั้นเราใช้ศูนย์ไปเลย ว่าเราต้องการค่าจริงๆ ก็คลิกโอเค จากนั้นลากลงมาเสร็จปุ๊บเราจะสังเกตเห็นเนาะคลิปที่แล้วก็พูดแหละ เราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมมีขึ้นว่าเลขศูนย์ทำไมไม่ขึ้นว่าไม่พบข้อมูล จะบอกว่าตัว Xlookup เขาเป็นการมองหา keyword ที่เราบอกว่าเราต้องการไปค้นหา ถ้ามันไม่มีช่องในข้อมูลตรงนี้ มันก็จะขึ้นเป็นค่าศูนย์เพราะมันไม่มีอะไรจะให้หาจะ looking ละแต่ถ้าใส่ตัวเลขอย่างเช่นเลขสองปุ๊บอ่ะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันตามเงื่อนไขอะว่าถ้าหาไม่เจอทำยังไง ฉันมีเลขสองให้คุณไปหา คุณไปควานหาและไม่มีเลขนี้ มันก็แสดงกลับมาว่าเป็นไม่พบข้อมูล อ่ะทีนี้ค่ะ ตัว Xlookup ก็จะประมาณนี้ คุณจะย้ายตัวID ไปไว้ตรงไหน ก็ได้ จะอยู่ซ้ายขวา จะอยู่หน้าสุดหลังสุดก็ได้ แค่เลือกในส่วนของตัวค่าที่จะแสดงเนี่ยให้มันตรง อันเนี้ยคือ Xlookup มันใช้ดี เพราะว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดแน่นอนใช้ดีอยู่แล้ว ทีนี้มา Index แล้วก็ Match ใช้ดีทำไมมีหลายตัวจังเลยสองตัวเนี้ยทำงานคล้ายกัน แตกต่างกันแค่นิดเดียวเนาะแตกต่างกันแค่นิดเดียวคือเวอร์ชันของ Microsoft ของ Excel แต่ละรุ่น ตัว Xlookup เป็นตัวใหม่ที่ใช้ได้เฉพาะ Microsoft 365 และเวอร์ชันที่มากกว่า 2019 ขึ้นไปอันนั้นใช้ได้ ถ้าต่ำกว่านั้น คุณจะต้องใช้ตัวที่ชื่อว่า Index แล้วก็ Match มาช่วยในการหาข้อมูลที่ Vlookup ทำไม่ได้ ถ้าอยากให้เห็นชัดเจน สมมุติตัวนี้เราเปลี่ยนเราจะหา first name แทนมา first name ลบไปก่อนเนี่ย ใส่ index fx จากนั้น array ที่เราต้องการหา คือ first name ไปที่ master นะ double click row number row number เนี่ยคือเราไม่รู้ว่า first name เนี่ยของรหัส 1054 อยู่แถวไหน ดังนั้นเราจะใช้ฟังก์ชัน match ในการช่วยค้นหา ซึ่งถ้าใครอยากรู้ในส่วนของตัววิดีโอการใช้งานของ Index แล้วก็ match สามารถไล่ขึ้นไปดูวิดีโอด้านบนได้ จากนั้น row number เราเขียนเลยค่ะ match ch แล้วก็วงเล็บเปิดเขียนอย่างนี้เสร็จเรียบร้อย ให้มองมาที่ด้านบนค่ะ แถบ formula bar ด้านบน จากนั้นเราจะเห็นตัวสูตรของเราให้เราคลิกหนึ่งครั้งไปที่คำว่า match ตรง argument ตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็นของ match และมันจะขึ้นในส่วนของตัว lookup ขึ้นมาให้ ซึ่งแน่นอนว่าตัว lookup เนี่ยเราจะมองหาจากรหัสพนักงาน จากนั้นอันที่สองค่ะ lookup array คือฐานข้อมูลที่รหัสพนักงานอยู่ ก็คือ master emp และจากนั้นให้เรามาคลุมดำของข้อมูลทั้งหมดเลย เขาจะไป matching กันเอง จากนั้น match type ตรงนี้เราก็ขึ้นโอเค บางท่านสามารถกดโอเคได้เลย แต่จะให้กลับมาที่ index เล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะดูว่า เฮ้ย ตรงเนี้ย column number เราจะไม่ใส่อะไรเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าข้อมูลต้องการมีอะไรบ้าง ให้เราคลิกโอเคได้เลย และจากนั้นให้เราลากลงมาค่ะจะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย first name ใช้ได้ เพราะว่าตัว ID ตรงเนี้ย อาจารย์โยงมันไว้ข้างกลางแหละ แต่พอใช้ index แล้วก็ match นางก็หาเจอนะ 1054 1054 ก็คือ Smith อ่ะใส่ผิดเนาะตัวที่เป็น first name นะคะตัวที่เป็น first name คือแก้นิดนึงตัวที่เป็น first name เปลี่ยนเป็น B เพราะว่าเราจะหา first name ตัวหน้าแรกคือ last name ลองไปเล่นดู BT โอเค ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูตารางตัวนี้ นี่คือตารางเปรียบเทียบ จะเห็นเลยว่า Vlookup ค้นหาด้านซ้ายไม่ได้ ส่วน Index Match ทำได้แน่นอน แต่จะมีตัวหนึ่งค่ะ Xlookup ตัวนี้ ใช้งานใน Excel รุ่นเก่าไม่ได้ อย่างที่บอก เราใช้ได้แค่เวอร์ชัน365 แล้วก็ 2020 เป็นต้นไปเนาะลองไปใช้ดูค่ะ อันนี้คือจะเป็นความแตกต่างระหว่างของ Vlookup Xlookup แล้วก็ Index Match ใช้งานตามที่เรามีเงื่อนไขที่ต้องการเนาะแล้วก็ความสามารถของ Excel ที่ใช้ได้ ประมาณนี้ค่ะ